เราก็เลยจะทำดงบุริหน้าหมูผัดซอสเทริยากิ เล่นใหญ่เวอร์
สวัสดีค่ะ หม่ามีลูกตาลกับ
น้องพิกเล็ต
น้องพิกเล็ตน้อ
น้องโก
ย
น้อย
วันนี้เรามีเมนูอาหารญี่ปุ่นแสนอร่อยมาฝากค่ะทำง่ายๆที่บ้านค่ะ มีตัวช่วยแค่
ซอสเทอริยากิ
ซอสเทอริยากิจากโออิชิค่ะ ซอสโออิชิ รสชาติสไตล์ญี่ปุ่นกว่า ยี่สิบ ปี เติมเต็มทุกรสชาติสไตล์ญี่ปุ่น เราแค่ใช้อันนี้ใช่ไหมคะ ใส่ในอาหารก็อร่อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาทำมาจากวัตถุดิบพรีเมียมเลยนะคะ เคี่ยวจนเข้มข้น เอามาผัด เอามาทำไม หมัก ใช่ไหมคะ หรือว่าเอามาราดก็อร่อยค่ะ
ค่ะ
ถูกปากทั้งบ้าน ใช่ไหมคะ
ค่ะ
วันนี้ที่บ้านเรามีอะไรน้องพี หมูสไลด์
หมูสไลด์
วันนี้เราก็เลยจะทำดงบุริหน้าหมูผัดซอสเทอริยากิ
ตั้งกระทะใส่น้ำมันพอร้อน แล้วใส่ผักที่เตรียมไว้ตามด้วยหมูสไลด์ ผัดให้พอสุก จากนั้นก็ได้เวลาของผู้ช่วยคนสำคัญของเราค่ะ ซอสเทอริยากิจากโออิชิ เติมเต็มทุกรสชาติสไตล์ญี่ปุ่น ทำทานเองที่บ้าน แต่อร่อยเหมือนทานที่ร้านโออิชิเลยค่ะ ตาลใช้แค่ซอสเจ้าตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นเลยค่ะ อร่อยมาก จากนั้นก็ใส่ไข่ลงไปหนึ่งฟองค่ะ ผัดให้สุกพอประมาณค่ะ พอสุกแล้วเราก็ใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เป็นยังไงคะ หน้าตาดีมากเลยใช่ไหมล่ะ
วันนี้เรามาทานอะไรนะคะ
เรามาทานหมูซอสเทริยากิกันค่ะ
ค่ะ
อื
อืมไม่ไม่รอเลยใช่ไหมคะอร่อยไหมคะ
ม มันดีอร่อยค่ะ
มันดีอร่อยเหรอคะ
<laughs>
นี่เป็นของจากของแม่เข้ามาในนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ นี่ให้หนูทานก่อน มี่เห็นหนูทานอร่อย
อืม
ชอบไหมคะ
อืม ยัมมี่
เขาใส่ซอสเทริยากิมากมายมากมากค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยต้องทำหน้าไง ลุยเลยไหม
อ่ะเราไปกินกันก่อนดีกว่า
ลุยเลย ไปแล้วค่
เราไปกินกันก่อนดีกว่า
บ๊าย
ะ
บ๊ายบาย
บายนะคะ
อร่อยหรือเปล่า ให้ภาพเป็นหลักฐานเลยแล้วกันนะคะ